สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับมาลุยกันแถมแล้วนะครับรอบเลยนะครับ วันนี้เรามาปักเบ็ดกันนะครับเน้อจะเหยื่อปลาหมอหรือปลาสะเด็ดนะครับ นี่เป็นลำน้ำเพือนะครับนี่เพือ เราจะใส่ อ่าถึงสองข้างเลยนะครับ แต่มือหัวปลามันจะกินดีกว่านะครับช่วงนี้มันอากาศมันหนาว นะครับ นี่เราจะมาลุยกันแถมสักครั้งหนึ่งนะครับ ช่อง เอฟ ซี ก็บ่มีคลิปลงเลยนะครับอ่า เดี๋ยวคงจะมีแน่นอนนะครับเราจะต้องมาทำเมนูกัน แต่บ่ฮู้เมนูมันอย่าง ปลาก็ออกอยู่นะครับ ขึ้นอยู่ ครับ ใจเหยื่อลูกปลานะครับหรือปลาสะเด็ดนี่นะครับ หรือปลาหมอนะครับ โอ้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดู <laughs> ติดภารกิจนักนะครับ นี่ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงนะครับ มาแรงน้อย ตั้งใจจะไปหมายอื่นแล้วนะครับแต่ว่า มันเปิดบ่ให้เข้าอย่างละ <laughs> เสียดายขนาด ใส่สลับกันไปนะครับซ้ายขวา เบ็ดประมาณสามสิบกว่าหลังนะครับ อ้าวไปเลยนะครับ
ฝั่งเดียวมันบ่
อืม
ใช่เพื่อมันขำเขาอย่างใส่ได้ครับ
อืมใส่ ฝั่งนี้ก่อนนะครับ
มักมองไหน
เนี่ย นี่อะไรเอาไปดูได้นะ
นี่ เซียนใช้ก็มาเป็นฝีพายให้ครับ
ครับ
<laughs> เซียนอุ่ยผมมานะครับอาจจะดึกๆอำแน่ ถ้าเสิร์ชก็จะมาลุยตัวกันนี่แกบอกอันนะครับ
จันลันจันลัน ใจเหรอ
ไหน
เนี่ย
เออพอแล้ว
นาเนี่ย
พอแล้ว นั่นไง
โอ้โห
นี่ก็ตั้ม จันลันอีกอะ
บลัน
โอ้ เอาลาเลยกันนี่
บลัน
ใส่ปลา ปลาลิม
ได้หมด
ลิมปลากดล่ะ
ปลาดุกก็ยังเคยเข้าได้หมดอ่ะ
อ๋อครับ
บวนก็เข้า
เวลามาใส่ก็ดูทำเลเหมาะๆเลยนะครับกลางอีเนี่ย ปกติถ้าเดินใส่มันจะใส่ยากน้อยนะครับ
เลือกได้เลย
ใส่ลักษณะนี้นะครับ คือป่ามันเล่นบนผิวน้ำน้อย นะครับ หมายนี่จัดงามนะครับวันนี้หมายหมดนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องนะครับขอขอบคุณเลยนะครับเน้อน้องนิกนะครับหรือหรือน้องสงกรานต์นะครับ เปิ่นสนับสนุนเรือเข้ามานะครับ อ่าเปิ่น ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับเปิ่นเปิดร้านนะครับร้านลาบร้านซ่าอาหารหลายอย่างนะครับอยู่ที่ ศรีราชานะครับ ศรีราชาชลบุรีเนาะ เป็นชื่อร้านหนาวเหนือลำปางนะครับอ่าครับ ร้านอยู่ขอบอ่างหนองข้อนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้หรือผ่านไปผ่านมาก็แวะไปอุดหนุนได้นะครับเน้อ ทำไมเขาถึงอู้ทุกครั้งนะครับก็เพราะว่า เปิ่นสนับสนุนเขามานะครับขอบคุณจัดหนักนะครับ นะครับ
จะได้
นี่มกขนาดนะครับ ไปก่อน
กายก็
ฮะปากกามันจะออกวงอีแหละ
มันตกใจไหน
อืม
ข้าวไหม
นี่จะเป็นปลาข้าวมากกว่า
ข้าวไก่ ข้าวแบบไหน
ดู ปลาออกดีขนาดครับ ลอดสะพานเข้าไปนะครับ ได้ไม่ได้ก็แหมเรื่องนะครับเน้อ มันจะมาทำกันสุดความสามารถแล้ว <laughs> นะครับ เอาละครับนี่กำลังสุดท้ายละมืดพอดีนะครับ
เส้นขนานครับวันนี้
เบิดก็มาลุ้นกันนะครับเน้อนะครับรอบแรกจะเป็นได้ของปลาออกดีขนาด จะกินมากินแหมกำแล้วนะครับ <laughs> เอาละครับมืดละมืดละนะครับเริ่มละ กลับขึ้นไปห้างนะครับค่าเจือกันก่อนหนาวๆแบบนี้นะครับ แต่ละคนตรงนี้ นะครับใช้เดี๋ยวปลูกถั่วเหลืองไว้ตรงนี้นะครับ <laughs> เอามาพักห้างหลังนี้นะครับตุ่มของเซียนชัยบนนะครับ เอาละครับเราพืชก็คอยติดตามนะครับเน้อนี่ติดในน้ำ เพื่อนะครับ มีเมนูอย่างก็คอยติดตามนะครับเน้อทางช่อง เอฟ ซี นะครับเราไม่ได้ทำให้ทำกันมันหลายวันละได้ลงหลายวันแล้วคิดถึงเหมือนกันนะครับ ตัวมาติดๆแล้วครับเจ้าของวลี โอ้มึงเงียบปะ เฮ้ยก่อน <laughs> โอเคก่อนเต็ม น้ำแล้วเนี่ย โอ้อันนี้อย่างไร
หมู
หมู
ย่าง
เออเหมาะอาหารของตายเหมาะ
ของตายเนาะ
เออครับเอาคือดียังไม่อยากกลับ ของเขาบได้มานะครับอืม
ไอ้นี่ไปเผานก
ครับนี่ก็สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับเกือบสามทุ่มแล้วเขาจะลงเรือไปพอ ป่าเบ็ดที่เขาปักไว้นะครับมันจะได้ผลขนาดไหน อากาศหนาวช่วงนี้นะครับ ไปเดินทางยังนี่หยุดเป็นในห้างแล้วนี่
ในห้างครับ
เฮ้ก่อน
เฮ้ก่อน ฟัง มันอยู่
เล่นเลยแย่งซีน
จ้าพวกผมจะคิว
เดินทางแล้วครับ ฟังจริงหน่อย ใครใครลงไปก่อน
ไอ้ลงไปกัน
ใช่อะ เออเอาคมลงกันใต้กัน
ลืมใส่ลง
ไปครับ
ใช้ได้ทั้งสองฝั่ง
เออเรือนี่เขาถ่ายแต่เลย
ได้เดี๋ยวเทได้ไอ้หายหาย
โอ้หลังแรก ปกติดีครับ
เดี๋ยวมีอยู่เว้ย
ฮะมีไหม
มี
เออนะมีอยู่ ครับ จะได้ผลก่อนเนาะนะครับหนาวหนาวแบบนี้ หนาวล่ำนะครับ นะครับคนต้องมีการเคลื่อนไหวแล้ว นะครับ ก็หนาวแต่หนาวว่า
โอ้ย ปลาลิ้นไม้
หืม
ปลาลิ้นน้อย
โอ้มัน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  โอ้ลื่นเหตุก็เลย
ไม่ได้
ลื่นก็
ฮะ มันเลย
เออมันลื่นเพียงหน่อย
อย่าใส่ลาวายัง
อันนี้เรือกับโดดกะ เออ หนึ่งตัวนะครับมาละตัวมันเขา โอ้พริกลาบด้วยตำน้ำพริกนี่ขาบแล้วเนี่ย เอาละเอาละครับรอบแรก
กินเบ็ดป้อมหูเรื่องนี้
นี่ผมนึกว่าลูกป่า
นึกว่าลูกป่า
ได้อยู่นะครับ พวกได้ปนครับแต่ถ้ามาด้วยกันสักอย่างเนี่ยเป็นในห้างเฮียนี่กะ นับหนึ่งละนะครับ
เฮ้ยถอยได้ดิ
โอ้เหยื่อหมดนะครับเติมเหยื่อก่อน อืม อืมใช่ ไปเลยครับ โอ้เบ็ดก็จะหมดแล้วได้ตัวเดียวอยู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดียวนะ
มันคงจะแบบใจช่วง หน้ามันแตะนะครับ ลองหลายเตือนแล้วมาได้ผลตัวใดครับ ช่วง นี้มันหนาวด้วยนะหนาวสุดๆนะครับ
ถอยนะ
นี่มันก็กินอยู่เนาะ เหยื่อมดนะ นะครับปึ๊ดรอบดึกมาจะมาพอกันแหมรอบนะครับ ไปเดินทางนะครับ ครับ เออเบ็ดก็ผมมีการเคลื่อนไหว นะครับแต่มันจะ
ปลากับดีอะ
เอามายอมกันนะครับเพราะว่ามันผูกมาเจ้า เราจะมาดูแหมรอบนะครับ อืม ทีมงานเขานี่ มันจะท่อกันง่าย
เริ่มมาหันแล้วครับ
ๆอย่างเก่า
ตั้งไก่ไว้ไหนได้ไง
ฮะ
มาหัน
มีอยู่
หมอกตกเนาะเริ่ม จะบอกใครหันแล้วครับนี่ครับ
มันเอี่ยมอกมอกอะไรยิงนกนะ
อืม ไข่เผาปลาเนี่ย
ควัด ฮะ เอาตีละก้าให้นะผมไม่ให้
นี่ เอออย่างมันตูบลงให้เขาเนาะ ลงต่ำกัน
โอ้อย่าบติดบติด
ฮะ ไม่อย่ามาลงต่ำกันก่อน
งั้นอ่อน กันกง
ติดอยู่มั้งหู
ไม่กรงไม่กรง
พอกัน
ฮะ มันเยอะนะ
ยิ่งดึกก็ยิ่งหนาวหมอกก็ลงหมอกไอ้น้ำเลยครับขึ้นนี่ มันก็ตีแล้วเนาะ ติด เจ้าแน่นะครับ
เอาขันเปียหมดเหรอ
โอ้แล้วมันจะได้ผลหรือได้หน่วย
ดู
ฮะ
เปียหมดนี่ ตัวใหญ่อยู่
กันพี่พวกนี้
เยี่ยมเลย
ได้เนาะ
ช้าไปหน่อย
<laughs> ช้าไปหน่อยครับ
เออพอเก็ตติดอยู่เนาะ
ดู ริมกันอันปรากฏกะ
ปักบัว
เก็ต
เก็ตติดนี่ปรากฏกะก่อน
แล้วก็โคตรไว้แก
ฮะ ป่า ป่ายังแขวนตรงยังอัน
มันผอมก็
หืม
มันผอม
แต่แก
มันผอม น้ำหนักมันเลยเบา เออ
เออเว้ย หนอ
ฮะเฮ้ย
เปลี่ยนก่อน ถึงเวลานะครับ
เราไม่ให้ตายแขวนได้บน
เอาโทษออกก่อน ยงแตะนะครับ
น้ำมันลอยน้ำ มันผอมน้ำหนักมันลด
ครับอันนี้ก็ผ่านมาหนึ่ง คืนเต็มๆแล้วนะครับนี่ เจ้าวันแล้วนะครับ <laughs> ใจเบ็ด เจ้าเราควายเลยล่ะตัวนั้นไอ้นั่งไหน
สั่งหัวก็ได้
ฮะโอ้โหเนาะ ครับวันนี้ มันรุ่นกันพอนะครับเราเจ้าเป็นไดห้อง สถานการณ์นะครับ โหครับใส่เบ็ด คืนนี้ผ่านมาได้ตัวเดียวนะครับ แล้วเอาเรือไว้นี่เข้าใจเรียบร้อยแล้วก็หูก่อนนะ ปลาตายเอออดตายเลยดู
ละไว้เนี่ย
อืมก่อนว่าลาบไอ้นี่นะครับ <laughs> มาเก็บเถอะ อืมควรจะมาใจช่วงมันแต่นะครับ ปลายังมีเลยนะครับ ตั้มลั่นมาหันลั่น
หนาวมันเข้าบึดมัน แหน่มาต้อนหยอกหัว
อืม <laughs> อืม
มันห่อน
หมายงามขนาดนะครับ ปลากินหนาว นี่เก้าโมงยังหนาวเลยนะครับตอนนี้ที่เราลงมา ดูกันเนี่ยครับ
ตอนกลางวันนี่มัน
อืมอย่างนี้ ดึงไม่อย่างพี่ อุ้ย ปลาตีก็ก่อน มันขึ้นบนหมด
เออไปอย่างบนนู่น
ว่า งูยังกินปลาเสด็จ อืมครับพลาดไปแล้ว
เออตีทั้งตัวเนี่ย เนี่ยนี่คือพวกนี้
อ๋อแล้วครับนี่ ปลาอย่างน้อ อืม
ตัวน้อย <laughs> เฮ้ย
ก็ว่าเอากันเบ็ดป้อมแปะ อืม
เป็นไง
มาสองคน
โอ้โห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  อ๋อเพราะ บ่ได้ปน
โอ้ได้อยู่ อือตัวงามไงเหลือขึ้นหน่อย ครับ อืมอืม นี่ครับ
ไป
ไปลิมไปลิม ได้อยู่ก่อนได้อยู่ ตัวที่สองนะครับจากมาแต่คืนหนึ่งตัว นะครับ อ่าเขาถ่ายอยู่ครับ <laughs> ก่อน
ตายกัน
ยังยังได้นี่ ลูกปลามันห้อยพ้นเลย <laughs> เออ
โอ้แห้งหมดแล้วนี่
โอ้นี่ก็หลังสุดท้ายเลยนะครับ อืมช่วงนี้เขาก็คงจะต้องพักก่อนสักระยะหนึ่งนะครับมาใส่เบ็ดปักเบ็ดกัน ปลามันมากินในแต่เลยนะครับกินมา กี่ตัวนะครับได้สองตัวหนึ่งวันถึงแต่คืนนะครับถึงเจ้า ครับก็ถือว่า ชีวิตคนนอกกับก้อนเขาเนาะทีมงานก็เอาบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะครับลงเรือ ปักเบ็ดกันนะครับ ครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำเห็นก็คอยติดตามนะครับเราจะคงจะไปใส่กับฟันกันนะครับ ไปเอาตั้งหนูนะครับใครจะเข้าท่าว่า
มืดอะ
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวปะกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไว้ตัวอีก่อนนะครับสวัสดีครับผม